สวัสดีค่ะ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อ มันไลฟ์แบบนี้ได้ไหม อุ้ย เออ มันไลฟ์แบบนี้ได้ อืม สวัสดีค่ะ อุ๊ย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  แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอแต่งกล้อง โอ้ย <coughs> เออชึงอ่า โอเค แป๊บนึงนะ ขอจัดมุมแป๊บ สวัสดีค่ะ อุ้ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ เออ นี่ดีกว่า อุ้ย ขอเช็คกล้องสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วนะคะ วันนี้ เอ่อ ทั้งผู้ชมที่อยู่ทาง YouTube แล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทาง TikTok เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ วันนี้ RealWaew นะคะ มาไลฟ์สองที่เลยก็คือจาก เอ่อ อันนี้ภาพไม่ค่อยชัด ก็คือไลฟ์จากทาง YouTube แล้วก็ไลฟ์ TikTok นะคะ ก็จะมา เอ่อ ให้ดูอาหารนะคะ ที่เพื่อนบ้านเอามาฝากกันนะคะ ได้ยินชัดเจนนะคะ คืออาหารเพื่อนบ้านทำ ทำกับข้าวมาฝากที่บ้านนะคะ ก็เป็นอาหาร อาหาร เอ่อ เม็กซิกันนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเป็นคนเม็กซิโก คือพอเห็นอาหารแล้วตกใจมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ ที่เท็กซัส ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นบ้านจึ๊บที่อยู่บนเขานะคะสวยมาก อาจจะมองเห็นหรือเปล่า นี่นะคะ วันนี้นั่งกินข้าวข้างนอกหนาว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ก็ต้องใส่ทั้งหมวกทั้งเสื้อ ประมาณตอนนี้ประมาณแบบเจ็ดองศาได้นะคะ พระอาทิตย์กำลังตก เดี๋ยวรีบกินเพราะเดี๋ยวมืด คือ คือสิ่งที่อยากจะมาพูดอะ คืออาหารที่ ที่คน คนเม็กซิกันทำมาฝากอะค่ะ คือค่อนข้างที่จะทำให้เราตกใจ เพราะว่ามันเหมือนอาหารไทยมากทุกคน มันเหมือนยังไง เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะคะ เต้นเต้นเต้น นี่เลยทุกคน นี่มันเป็น ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าว คือข้าวของเขาเนี่ยจะเป็นข้าวสีเนี่ย เป็นข้าวสีส้มนะคะ เนี่ย แล้วก็เป็นไก่ทอด เดี๋ยววันนี้เรามากินกัน กินกันแบบสดๆเลยนะคะ จกกันแบบมือนี้ถ้าได้ข้าวเหนียวส้มตำนี่คือเลิศมากอะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมากินนี่นะคะ นี่คืออาหารเม็กซิกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่คืออาหารเม็ก สวัสดีค่ะ ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะพี่แววสายตาสั้นบางทีแบบนั่งตรงเนี้ยไม่ได้ใส่แว่นอะมองไม่เห็นคอมเมนต์ แต่ว่าขอไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ารีบเดี๋ยวมืดมาก ตอนนี้อยู่เท็กซัสนะคะ นี่คืออาหารเม็กซิกันนะคะ ทุกคนเนี่ยให้ดูหน้าตาเนี่ย ตอนนี้คือถ้าสมมติตาไม่ได้มองทาง TikTok หรือว่า YouTube เลยก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไลฟ์ทั้งสองช่องเลยอาจจะแบบมองตรงนะ เนี่ยทุกคนนี่คืออาหารเม็กซิโกนะคะ อาหารคนเพื่อนบ้านทำมาให้เนี่ย เนี่ยเป็นข้าวข้าวสีเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ทอด เดี๋ยวเรามาชิมกันนะทุกคน อืม หอมแบบมันเหมือนไก่ทอดบ้านเราเลยอะ คือตกใจมากนี่อาหารไทยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมากินกันนะ เดี๋ยวขอเช็ดปากแป๊บ เดี๋ยวเรามากินกันมาดูไก่กันนะคะ คือ คือเนี่ยคืออาหารเม็กซิโกนะคะเนี่ย เนี่ยไก่ทอดมัน มันเหมือนไก่ทอดบ้านเราแต่ว่าเขาน่าจะย่างมานะคะ แบบเนี้ย นี่ นี่ ก็ข้างนอกก็จะเป็นเหมือนแบบ อ่า อะไรนะ เครื่องเทศอะค่ะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวกินกัน อืม แล้วเราก็ลืมเอาช้อนมาทุกคน เมื่อกี้เราล้างมือแล้วนะ เราขอใช้มือเปิดแล้วกัน อืม ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ถ้าได้ยินชัดเจนนี้ โอเคเนาะ นี่คือ อาหารเม็กซิกันนะคะ ไก่เขาจะเป็นแบบ อ่า เป็นไก่ทอดเหมือนไก่ย่าง แล้วก็มันเป็นเครื่องเทศอะค่ะ อืม รสชาติจะเค็มๆนิดนึงเหมือนไก่ทอดบ้านเราอะทุกคน เนี่ยมันอาหารไทยชัดๆเลยอะ <chuckles> ไม่บูลลี่กันนะคะ อืม ข้าวอะ มันจะออกเค็มๆนิดหน่อยอะค่ะ เหมือน โอเคขอบคุณค่ะ เหมือน เหมือนข้าวเนี้ยค่ะ สีเหลืองๆเนี่ย เหมือนเขาจะหุงยังไงไม่รู้อะ แต่รู้สึกมันมีรสชาติเค็มๆ คือมันออกเค็มๆ คือเขาน่าจะทานเค็มคิดว่า อันนี้ไม่ใช่อาหารไทยนะคะเพื่อนๆ เป็นอาหารเม็กซิกันค่ะ คนเม็กซิกันทำให้ ทำมาฝาก นี่ มันเหมือนอาหารไทยเลยเนาะ อืม กินต่อค่ะ ไม่รอแล้วนะ รีบ แข่งกับดวงอาทิตย์ ตอนนี้อากาศหนาวหนาวคน เนี่ยได้ส้มตำจุกนะ คือเลิศมาก ไม่มีครกตำส้มตำอะค่ะ อยากกินอ่ะอ่ะซื้อมะละกอ รู้ไหมมะละกอที่นี่ลูกเท่าไหร่ เมื่อวานซื้อมา ลูกหนึ่งเกือบสองร้อยอะค่ะ แพงมาก แต่แบบอยากกินอะ ข้าว อืม อร่อย ถ้ารสเค็มนิดนึงพี่เบลว่าอร่อยกว่านี้ อันนี้มันจะออกรสชาติเค็มไปหน่อยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่เมืองไทยตอนนี้กำลังเช้าใช่ไหม ตื่นกันเร็วมากพวกเธอ เจ็ดโมงเช้าใช่ปะ วันนี้วันอะไร เอ้ย วันจันทร์แล้วนี่ที่บ้านที่ที่เมืองไทยใช่ไหม อืม ตื่นไปโรงเรียนแล้วสิ อืม อร่อย พามาดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ เท็กซัสค่ะ สวยไหมข้างหลัง สวยมาก วิว สวยมากทุกคน ออกกำลังกายค่ะ ดูความน่าเกลียดในการใส่ถุงเท้า แฟนใส่ถุงเท้าให้ ดูดิ ดูความน่าเกลียดใส่แบบนี้ให้ คือมันหนาวไง กลัวเราป่วย อืม กินต่อ กินต่อ อืม อืม ฉีกไก่ ฉีกไก่ ไก่เม็กซิกันนะคะ ก็ทำเหมือนบ้านเราเลยแหละ <chuckles> แค่เครื่องเทศมันไม่เหมือน อ่ะ อืม หนู โอ้ย ข้าวเหนียวหมูฝอยอยากกินมากอ่ะ หมูสามชั้นนะ แล้วก็ตับ อืม ตับ ตับผัดกระเทียมพริกไทยอ่ะ เลิศอ่ะ อืม จะเล่าให้ฟังว่าที่นี่อ่ะ เขาไม่ขายเครื่องในนะ เหมือนเครื่องในพวกตับหมูอะไรอย่างเงี้ย เพราะคนที่เนี่ยเขาไม่นิยมทานกันใช่เปล่า เขาไม่มีขายเลยแบบพี่อยากกินตับหมูมากแบบ ตับหมูผัดต้นหอมอย่างเงี้ย ตับหมูกระเทียมพริกไทยอย่างงี้เนาะ เลิศๆ แบบกินกับข้าวเหนียวเนาะเช้าๆแล้วแบบได้ชาเย็น ที่นี่มีชาเย็นพี่ซื้อชาเย็นมา ไม่ใช่ซื้อชาเย็นดิ ซื้อผงชามา แล้วก็ พวกเธอรู้ไหมว่าฉันต้มยังไง เดี๋ยวฉันเอา เดี๋ยวฉันให้ดูว่าฉันต้มยังไง <chuckles> โคตรขำ ใช่ เนี่ย ฉันอยากจะให้พวกเธอดูว่าฉันทำชาเย็นที่นี่นะ ฉันไม่ใช้ไอ้ตัว เขาเรียกอะไรอะ ที่ทำชาเย็นผ้าขาวมันหายากไงเธอ แต่ฉันน่ะใช้เครื่องทำกาแฟ รสชาติเหมือนชาไทย เหมือนสิ เพราะว่าฉันไปซื้อชาตรามือมา <laughs> ไม่ คือที่เนี่ย อ่า มันจะมีร้าน เป็นร้านเกาหลีอะ เขาก็จะขายของเอเชียด้วย แล้ววันนั้นน่ะฉันดีใจมาก คือขอเรียกแทนตัวเองว่าฉันเนาะ คือวันนั้นน่ะ คือวันนั้นน่ะฉันดีใจมาก ฉันไปร้านมา แล้วฉันน่ะไปเจอชาไทยมา ชาตรามืออะพวกเธอ แล้วฉันก็ซื้อมา Hi เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน แต่ว่าฉันน่ะ ฉันน่ะ อืม ซื้อไอ้นั่นไม่ได้ไง เขาเรียกอะไร ที่ชงชาน่ะเธอ ที่มันเป็นตะแกรงขาวๆอะ เออ ถุงผ้าน่ะ แล้วฉันก็ ก็ซื้อแค่ชามาใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ฉันก็ เอามาชงใน ในเครื่องชงกาแฟเว้ย มันได้ดีอะ มันอร่อยเหมือนกัน เออ เดี๋ยวฉันจะชงให้พวกเธอดูสดๆเลย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถ้าฉันมีเวลาฉันจะไลฟ์สด ชงชาเย็นแบบสไตล์อเมริกาให้ดูว่าทำยังไง อร่อยเหมือนกันเธอ แล้วแบบที่เนี่ยมันไม่มีไง มันมี มันมีขายในห้าง มันเป็น มันเขียนว่า Thai milk tea แบบ Thai tea tea milk tea อะไรเงี้ย แต่ว่าเชื่อมันไม่อร่อยอะเธอ พวกเธอมันไม่อร่อย มันไม่เข้มข้นเหมือน เหมือนเราชงเองอะ ชานมไข่มุก <laughs> ชานมไข่มุก เธอมัน มันไม่มีไง ชานมไข่มุกที่เนี่ย ฉันว่าฉันจะทำขาย <chuckles> ที่เนี่ยคือ คือมันมี มันมีอันนั้นนะเธอ Starbucks อะ Starbucks ฉันไม่รู้ว่าเมืองไทยมีหรือเปล่า Starbucks ที่มันใส่ขวดขายอะ เออ แบบเรียบ แบบสำเร็จรูปอะ Starbucks ที่เนี่ย ฉันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ้าว น้องบอยมาเจอกันอีกแล้ว น้องบอยมากินข้าว นี่นี่นี่ของเมื่อวานที่ ที่เพื่อนบ้านเอามาฝาก นี่พี่ยังไม่ได้กินเลย เมื่อวานอิ่มมาก วันนี้ก็เลยใส่ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาเวฟ นี่จะบอกว่ามันคือไก่ทอดบ้านเราแล้วข้าวชัดๆเลย มันคืออาหารไทยอะ แล้วก็ แล้วก็พอ พอฉัน ฉันจะจะเมาแฟนให้ฟัง พอฉัน อ่ะ อืม พอฉันส่งกับส่ง ชงอ่าชาไทยชาเย็นใช่ปะเสร็จ ฉันก็เอาให้แฟนฉันกิน อืม น้องบอยมันคือข้าวแบบ มันมีข้าวแล้วแบบ เนี่ยไก่ทอดเหมือนบ้านเราชัดๆเลยอะ <laughs> แล้วเอาเดี๋ยวเล่าก่อน แล้วฉันก็ทำชาเย็นใช่ปะกับเครื่องชงกาแฟที่บ้านนี่แหละแล้วฉันก็ให้แฟนมันกิน เชื่อไหมนางกินแบบ หมดเลยนางบอกว่าอร่อยมากแล้วคือฉันต้องชงให้นางกินทุกวันจนตอนนี้แบบ ฉันไม่อยากชงแล้วอะเธอทำไมรู้ไหมเพราะว่านางอ้วนไงก็กินชาเย็นทุกวันใช่ปะเดี๋ยวฉันต้องรีบกิน เพื่อนบ้านมาเดินข้างๆมีเด็กเลย Hi ทักทายทักทายไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าเด็กน้อย อร่อย อร่อยเธอ นี่ ฉันได้มะม่วง อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ มะม่วงแก้วขมิ้นปะหรือว่ามะม่วงอะไร มะม่วงสามรสปะใครรู้บอกหน่อย มันเขียนว่า มันไม่ได้บอกอ่ะ มันบอกแค่ว่าเป็น American product เป็นของอเมริกัน เนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาชิมมะม่วงพร้อมๆพวกเธอ พวกเธอนี่มะม่วงอะไร ชาบ้านเราวลสุด ฉันจะบอกว่าชาที่ฉันทำอ่ะ เป็นชาตรามือนะจ๊ะ อร่อย อร่อย original เลยจ้า ชงแบบ original ชาตรามือนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวฉันจะมาชงให้พวกแกดู ว่ามันเข้มข้นมันมากๆ original ไทยแท้เลย พวกเธอ นี่ บอกฉันหน่อย อันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ มะม่วงอะไร แก้วขมิ้นปะ มะม่วงสามรส นี่ฉันซื้อมา ยี่สิบห้าบาท พวกเธอว่าแพงไหมอ่ะลูกประมาณเนี้ย เนี่ยฝ่ามือ ยี่สิบห้าบาท พวกเธอว่าแพงปะเนี่ย ที่ที่เนี่ย ที่อเมริกาเนี่ยที่พี่อยู่นะ รัฐอื่นพี่ไม่รู้ แต่ว่ารัฐที่เท็กซัสอะที่พี่อยู่อะ มันไม่ค่อยมีมะม่วงขายนะ มันนานๆทีมะม่วงกับมะละกออะมัน มันจะมาแบบนานๆทีนะวันเนี้ย แล้วพี่เห็นมันมีของมา พี่ก็เลยซื้อไอเนี้ยมา ยี่สิบห้าบาท ถูกมา ไม่แพงเนาะ เคยกินตอนตอนทำงานอยู่เกาหลี เหรอ แพงไหมอะที่เกาหลี เล่าให้ฟังหน่อยเร็วน้องบอย เกาหลีเขาขายยังไงอะ ไม่แพงเนาะ เดี๋ยวพี่จะปอก อุ้ยฉันจะเรียกตัวเองว่าไงเจ้เหรอ <laughs> พวกเธอเด็กๆทั้งนั้นเลย เข้ามาดูฉันเนี่ยหุยเหลืองมากพวกเธอ ดูดิ เอ่อ รัฐพี่อยู่บ้านดาราดังอยู่เยอะไหม ดาราดังเหรอ ฉันไม่รู้อ่ะ ฉัน ฉันไม่ค่อยติดดารา เดี๋ยวฉันจะไป <laughs> ไปหาข้อมูลมาให้พวกเธอแล้วกันนะ เนี่ยตอนนี้ฉัน ฉันไลฟ์ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เลยพวกเธอตา ฉันอาจจะไม่ได้มองพวกเธอตลอดเนาะ ถูกกว่าอยู่เกาหลีจริงดิ หนาวค่ะหนาว เนี่ยถ้าไม่หนาวนี้จะใส่นี่จะใส่ถุงเท้า ขอโทษนะคะ ใส่ถุงเท้า <laughs> นี่ให้ดูหลังบ้านเห็นไหม ชิล ชิล ชิลไหม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะมาปอกรีบๆ เพราะเดี๋ยวแฟนฉันจะมาเรียกฉันอีก โอ้โหฉันถูกกว่าเกาหลีจริงเหรอ นี่เนื้อสวย เนื้อสวยมาก เดี๋ยวฉันปอกเลยนะ เดี๋ยวกินไปพร้อมกันนี่ฉันอยากกินมะม่วงมาก มันหายากมากที่เนี่ย เดี๋ยวเรื่องดารานี้พี่ไม่รู้เลยน้องบอย พี่ไม่ไม่ได้แบบเนาะสายดาราน่ะตัวเอง เออ แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะหาข้อมูลมาให้แล้วกันเนาะ เฮ้ย เนื้อดีมาก ทุกคนดูสิ เนี่ย ทั้งใน YouTube ใน TikTok ดู ดูเนื้อดิ โคตรดีอ่ะ ยี่สิบห้าบาทเธอ ฉันน่าจะซื้อมาสัก สามสี่ ลูกนะ ฉันเริ่มแบบตาแบบเขาเรียกอะไร เอ่อ ตาล่อภาษาใต้นะ เขาเรียกว่าตาล่อก็คือแบบโลภแล้ว เริ่มโลภแล้ว แบบเห็นมันสวยนะ เธอเนื้อดีมาก ดูดิ เนื้อโคตรดีอ่ะ เฮ้ย ฉันไม่คิดว่ามะม่วงมะม่วง อเมริกามันจะเนื้อดีขนาดเนี้ยพวกเธอ เดี๋ยวฉันต้องซื้อมาทำรีวิวนะเนี่ย มะม่วงเนี่ย ถูกไหม พวกเธอมันแบบ พวกเธอเนี่ยเข้ามาดูในไลฟ์นี่ พวกเธอจะเห็น เห็นสดๆเลยนะ แต่ว่าคนอื่นเขาเข้ามาดูย้อนหลังไม่ได้ไง โหดูเนื้อดิ โคตรดีอะ เนื้อสีส้มมาก แม่เจ้า นี่ครั้งแรกที่ฉันได้กินมะม่วงนะเนี่ย มะม่วงในอเมริกา โอ้ โคตรถูกเลย นี่ สวยมะ เนื้อดีเนาะ พี่สาวรู้จักในเกาหลีที่ทำงาน อ๋อ อยู่เท็กซัสเหรอคะ พวกเธอ เดี๋ยวฉันจะปาดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม พวกเธอดูเนื้อสิ แบบ นี่ ฉ่ำๆนะ มะม่วงอ่ะ ฉันจะกินนะ หวานไหม อืม พวกเธอ มันดีมาก เนื้อดีหวาน กรอบด้วย อืม อืม อ๋อค่ะ เขาอยู่เท็กซัสใช่ไหม อืม พวกเธอ เดี๋ยวฉันต้องรีบกิน มีเวลาสิบนาที เธอมันอร่อยมากอะมะม่วง ฉันบอกเลย ยี่สิบห้าบาทอะ ถูกมากเนาะ ถูกมาก อืม อร่อย ฉันจะ ฉันจะอวด ฉันจะอวดพวกเธอ ฉันนั่งอย่างนี้ใช่ปะ แล้วฉันก็หันไปมอง มองบ้านตรงโน้นอะ บ้านตรงโน้นอะ ที่เป็นบ้านบนเขาอะ บ้านคนรวยพวกเธอ ฉันก็นั่งกินมะม่วงมองเขา อย่างมีความสุข ชีวิตอะ มันไม่ต้องรวยก็ได้อะ แค่มันพอมีพอกิน ไม่เป็นหนี้เขา แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ พี่ว่า ฝั่งนู้นอะบ้านคนรวย ใช่ บอย มันอร่อยมากจริง พี่เคยกินครั้งแรกอะ เพราะว่ามันไม่ ไม่เคยขายไง มันเพิ่งมาขาย โคตรอร่อยเลย อืม ยี่สิบห้า บาทเองอะเพื่อนๆ โคตรดีอะ อืม อืม ใครเข้ามาใหม่แบบทักทาย อื้อฮือ น้ำลายไหล ทักทายด้วยนะคะ ทักทายจากอเมริกานะคะ เท็กซัสค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย มาเข้าชมแวะชมเมาท์มอยได้นะคะ อืม ขอโทษค่ะ น้ำลาย น้ำลายกระเด็น จะมาไลฟ์ทุกๆวัน พยายามจะมาไลฟ์ให้ ให้ดูทุกวันนะคะ ถ้ามีเวลา อืม ฉันต้องรีบกินละ เดี๋ยวมันมืด มันไลฟ์ไม่ได้ ไม่มีไฟ หลังบ้าน เนี่ย โอเคพวกเธอ ฉันไลฟ์สี่สิบนะ ยี่สิบ ยี่สิบนาทีละ มันมืดแล้วอะ เดี๋ยว ฉันมาใหม่ เอ้ย เดี๋ยวฉันมาใหม่ ไปก่อนนะเด็กๆ ไปก่อนนะคะผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนตื่นเช้ามา อย่าลืมทานอาหารเช้าด้วยนะคะ อาหารเช้าสำคัญมาก ทานอาหารเช้าให้อิ่ม ดื่มน้ำเยอะๆระหว่างวันนะคะ เอ่อ จะได้ สมองจะได้แบบพร้อมเต็มที่กับการเริ่มวันใหม่นะคะ ใครไปเรียนก็จะได้พร้อมเรียน ไปเจอหน้าอาจารย์ก็ยิ้มสวยๆนะคะ ใครไปทำงานวันนี้วันจันทร์ก็ ก็ขอให้เริ่มต้นในวันที่ดีนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคน บาย เอ้ย จบตอนนี้ End screen.